สวัสดีค่ะ จีขจีนามวัดนะคะ เจ้าของเพจเจ้าหญิงแห่งการขายนะคะ วันนี้หัวข้อที่จีจะมาพูดเนี่ยนะคะ น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าในชีวิตการทำงานประจำเนี่ย จีเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้อง วันหนึ่งมันจะต้องมาถึงทางแยกอะทางแยกว่าเราเนี่ย จะทำงานต่อไปหรือไปทำธุรกิจส่วนตัวดีนะคะ ในชีวิตการทำงานจีเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเจอ จีก็เคยเจอนะคะ คือพี่ที่ทำงานบางคนลาออกไปไปเปิดร้านกาแฟ ไปบางคนออกไปทำขายตรงเต็มตัวบางคน ทำร้านเบเกอรี่หรืออะไรก็ตาม หรือไปช่วยธุรกิจสามีอะไรก็ตามนะคะ ซึ่งทุกคนน่ะหลายๆคนน่ะจะบอกว่า เฮ้ยจะดีหรอมันเสี่ยงนะสองกระเป๋าไหมมัน play safe กว่านะ ถ้าเราทำงานประจำเนี่ยยังไงก็ยังได้เงินนะ ทีนี้วันนี้จีจะมาพูดถึงทิปส์ว่าระหว่างธุรกิจส่วนตัวกับงานประจำเนี่ย ถ้ามาถึงทางแยกเนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะคะ ข้อแรกเลยก็คือว่า ไอ้จุดเนี้ยนะที่จีจะพูดถึงเนี่ยหมายถึงคนที่เขาหาตัวเองเจอแล้วนะ แล้วเขาแน่ชัดแล้วว่าฉันจะไปทางเนี้ยฉันจะทำอันเนี้ยนะคะ จี ตบมือให้เลยนะคะคุณเก่งมากที่คุณกล้าที่จะตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำนะคะพอคุณคือถ้าคุณแน่วแน่แล้วว่าคุณจะไปทางนี้นะคะให้ทำมันเลย นะคะแล้วจีจะบอกว่าสำเร็จแน่นอนนะคะเพราะว่า คนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จเนี่ยต่างกันแค่ข้อเดียวนะคะคือ ลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะ มีคนเก่งมากมายนะคะตัวจีเองก็เป็นนะคะไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะคะหมายถึงว่าคนเก่งมากมายที่ทำแล้วไม่สำเร็จเนี่ยจริงๆมีเหตุผลเดียวนะคะคือเขาทำแล้วเลิก เขาทำไม่ต่อเนื่องนะคะคือ จีเนี่ยเป็นประเภทหนึ่งที่จีเหมือนกระต่าย กระเต่าทุกคนเคยยินใช่ไหมคะจีเนี่ยเป็นคนที่ไฟแรงจีเป็นคนที่วิ่งเร็วเป็นคนที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยมีความสามารถเป็น top sales นะเป็น sales manager นะ แต่จีเป็นคนที่ทำแล้วหยุดค่ะ พอทำไปปุ๊บพอ fail พอนอยปุ๊บเนี่ยจีเหมือนคนทั่วไปเลยแป๊บเดียวก็เลิกนะคะ วิธีการเนี่ย จีจะบอกคือว่าเราสำเร็จได้แน่นอนนะคะคนที่เขาสำเร็จเนี่ย ไม่ได้เก่งกว่าเรานะคะ แต่เขาทำต่อเนื่อง คนบางคนเขาเดินช้านะคะ แต่เขาก้าวอย่างมั่นคงนะคะซึ่งจีเห็นคนพวกนี้จีนับถือน้ำใจมากอะเฮ้ยพี่เก่งว่ะเขาพูดกับจีเลยนะคะคนที่สำเร็จว่าพี่ไม่ได้เก่งหรอกจี แต่พี่เล่นไม่เลิก พี่ไปของพี่ทุกวันพี่อะเดินช้ากว่าจีด้วยซ้ำจีเนี่ยเหมือนขับรถ140อะพี่วิ่ง60แต่พี่วิ่งตลอดพี่ไม่หยุดเลย แต่จีเนี่ยขับ140จะไปเชียงใหม่เนี่ยอ๋อถึงอยุธยาจอดนอนละ ทำไปทำมาไม่ถึงค่ะนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่สำเร็จนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจีปรับตัวใหม่ละทำใหม่นะคะทำทุกวันไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่จีทำอยู่นะคะขายครีมหรือว่าจะเป็นเพจการให้ความรู้คนเนี่ยเราทำอย่างต่อเนื่องนะคะให้ความรู้คนเนี่ยทุกวันค่อยๆทำทำทำไปเรื่อยๆนะคะ มันจะประสบความสำเร็จเองนะคะไม่ต้องกังวลว่าออกจากงานประจำแล้วไปทำธุรกิจส่วนตัวจะรอดหรือเปล่านะคะตรงนี้จีการันตีได้เลยว่าถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอนะคะสำเร็จแน่นอนนะคะอันนี้คือข้อแรกค่ะ ข้อที่2ค่ะ มันจะมีประเด็นอย่างนี้ว่าถ้า พอเรามาถึงทางแยกของชีวิตว่าเราจะไปซ้ายดีขวาดีจะทำงานประจำหรือไปทำธุรกิจส่วนตัวดีสับสนลังเลนะคะ วิธีการนะ คุณต้องคุยกับคนที่เขาสำเร็จแล้วนะคะ เท่านั้น ถ้าคุณน่ะตอนนี้คุณเป็นอย่างจีเนี่ย เคยเป็นพนักงานประจำใช่ไหมคะจีอยากจะก้าวเข้าสู่การเป็น business owner ละทำธุรกิจนะคะ คนที่จีคุยด้วยเนี่ยจีจะไม่ได้คุยกับเพื่อนที่แวดล้อมเหมือนเดิมละ คือเราคุยแหละแต่เราไม่ได้คุยในด้าน part ธุรกิจเราคุยเรื่องทั่วไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงแต่ว่าถ้ามองเรื่องความสำเร็จเนี่ยจีต้องคุยกับคนที่เขาสำเร็จแล้วเท่านั้นนะคะแล้วเขาต้องมีพื้นฐานที่เหมือนเราด้วยนะ อย่างจีเนี่ยเป็นคนที่มาจากศูนย์ถูกไหมคะ ไม่ได้มีต้นทุนพ่อแม่ไม่ได้มีทุนอะไรสร้างเองทุกอย่างนะคะจีก็ต้องไปคุยกับคนที่เขาพื้นฐานเหมือนกัน ถ้าเราไปคุยกับคนที่สำเร็จแล้วแต่ว่าบ้านเขามีตังค์อะ คือมันคุยได้แต่ประสบการณ์จะไม่เหมือนกันค่ะความทัฟความกังวลใจความกังวลความกลัวของเราเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราไปคุยกับคนที่เขาสำเร็จแล้วมีเขาเป็นพี่เลี้ยงอะคนที่เรามองเขาเป็นไอดอลอะ แล้วเขาแนะนำอะไรมานะคุณทำตามนั้นได้เลยค่ะ เพราะว่าข้อดีของการที่คุยกับคนสำเร็จหรือคุยกับจีก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหานะอยาก consult นะคะสามารถ inbox มาคุยปรึกษาได้นะคะเกี่ยวกับใครที่อยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะประสบความสำเร็จทำยังไงนะคะสามารถเข้ามาคุยกันได้ถ้ามีเวลาจีจะตอบนะคะเพราะว่า ยุ่งมากเลยทำหลายอย่างนะคะ <laughs> ก็คือ ถ้าเราคุยอย่างจีก็คุยกับคนที่เขาสำเร็จทำสำเร็จคือมีรายได้6หลักย่างเข้าสู่7หลักอาจจะ 7-8 แสนต่อเดือนเนี่ยเราคุยนะคะในช่วงที่จีกังวลว่า พี่เอาไงดีอะหนูทำงานประจำดีไหมหรือหนูจะออกมาทำเต็มตัวเลยดีแล้วพอจีตัดสินใจปุ๊บในช่วงนั้นอะมันจะมีความกลัวค่ะเราจะกลัวว่าเราเคยได้เงิน ที่มันเข้าทุกเดือนมีค่าน้ำมันมีคอมมิชชั่นเรารายได้เราพอสมควรถ้าเราทิ้งอ่ะแล้วเรามาเริ่มใหม่มันจะไปได้ไหมหนูจะขายของได้ไหมหนูตัดสินใจถูกไหมพี่ลูกค้าจะชอบหนูไหมมันจะเยอะมากในหัวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องคุยกับคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเพราะเขาจะเข้าใจเขาจะรู้เลยว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไง คุณกำลังกลัวนะไม่เป็นไรคุณจะผ่านมันได้ยังไงแล้วคนพวกนี้ค่ะเขามองออกว่าคุณน่ะจะสำเร็จได้เพราะว่าเขาผ่านจุดที่เขาเคยอยู่มาแล้ว ผ่านจุดที่เราอ่ะอยู่มาแล้วเพราะฉะนั้นการที่เรามีโค้ชที่ดีหรือว่ามีเศรษฐีเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเรื่องนี้สำคัญมากนะคะที่เราจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะเพราะฉะนั้นข้อ2นะคะต้องคุยกับคนที่สำเร็จแล้วเท่านั้นค่ะไม่แนะนำให้คุยกับคนที่เขายังเป็นเหมือนคุณอยู่ยังเป็นพนักงานประจำลูกจ้างเหมือนคุณอยู่เพราะว่า มันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะแต่ว่าเขาอะจะมองไม่ออกว่าคุณจะสำเร็จได้ยังไงนะคะอันนั้นคือเคล็ดลับนะคะ และข้อที่3ค่ะก็คือว่า เราต้องปักธงนะคะตั้งเป้าหมายค่ะและไม่ล้มเลิกนะคะข้อนี้ก็คือ สอดคล้องกับข้อที่1แหละก็คือว่าพอเรามี consultant ละเรามีที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ของด้านการทำธุรกิจเราลงมือทำอย่างตั้งใจแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ play safe ด้วยนะค่อยๆลงทุนนะคะเดี๋ยววันหน้าจีจะมาสอนวิธีการลงทุนในเขาเรียกอะไรในการทำ business เบื้องต้นนะคะว่าทำยังไงที่เขาเรียกอะไรนะลงเงินน้อยๆลงความสามารถเยอะๆนะคะใช้เวลาทำงานน้อยแต่ประสบความสำเร็จมากนะคะวันหน้าจีจะมาแชร์ว่าทำยังไงนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะพอเรามีพี่เลี้ยงที่เขาคอย consult เราแล้วให้เราหลุดจากการที่เป็นงานประจำแล้วก้าวเข้าสู่ผู้ประกอบการเบื้องต้นเนี่ย พอเราได้คำแนะนำจากพี่เขามาแล้วเนี่ย เราต้องลงมือตั้งเป้าหมายทำทุกวันนะคะ ถ้าเรา set goal ไว้แล้วว่า3เดือนเนี่ย ฉันจะต้องขายได้ธุรกิจของฉันเนี่ยครีมของจีเนี่ยจะต้องมีคนรู้จักละนะมีแฟนเพจเท่านั้นเท่านี้เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรา set goal ไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยววิธีการมันมาเองนะคะ วิธีการมันจะมาเองว่า แล้วในแต่ละวันก่อนที่ฉันจะไปถึง3เดือนนั้นอะต้องทำยังไงล่ะ ฉันจะต้อง ให้ความรู้คนไหม สอนวิธีไหมว่าเซรั่มมีวิธีการทายังไงวิธีการบำรุงรักษาหน้าผิวหน้าทำยังไงให้ความรู้คนแบบฟรีๆเป็น expert เป็น consultant ให้กับคนนะคะหรือจริงๆอ่ะจีก็มีอีกธุรกิจหนึ่งก็คือว่าเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินจริงๆไม่เชิงก็คือว่าเหมือนกับ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ คนที่มีหนี้เยอะๆนะคะแล้ว ไม่รู้จะจัดการกับหนี้ยังไงฉันเป็นหนี้บัตรเครดิต5ใบฉัน เขาเรียกอะไรนะ เป็นหนี้บัตรเครดิต5ใบฉันยังจะกู้นอกระบบอีกเนี้ยจีจะสอนนะคะ จริงๆจีเป็น consultant เกี่ยวกับ วิธีการที่คุณจะจัดการหนี้ยังไงนะคะ แต่ไม่ได้ให้ยืมเงินนะ <laughs> ไม่ได้รับ ให้กู้เงินนะคะ แต่ว่าอย่างตัวจีเองเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ จีเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีหนี้เลยนะคะ แล้วก็ลงทุนทำธุรกิจแบบไม่กู้เงินด้วยนะคะ และไม่ขอยืมเงินใคร คือใช้เงินของตัวเองคนเดียวไม่หุ้นกับใครนะคะ เพื่อป้องกันการมีปัญหา แล้วก็ตอนนี้ business ก็โตไปได้ดีด้วยนะคะ ก็3 ทิปส์ดีๆนะ วันนี้ที่มาแชร์กันนะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะปรึกษาจีนะคะ ก็สามารถ inbox มาคุยกันได้ ถ้ามีเวลาจะพยายามตอบนะคะ เพราะว่าอยากช่วยทุกคนนะ ไม่ให้กังวลหรือว่ามีความกลัวนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับคุณนะ แล้วก็จะสามารถส่งต่อให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะคะ ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปมากๆด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการมาทำเนาะสำหรับวันนี้จีก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ